สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวบะ สู่ช่องสาววิถีสตอรี่นะคะ วิถีชาวบ้านนะคะเนาะวิถี ของความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีการหาปลาแบบนี้แหละค่ะ ก็มาใส่มองนี่แหละค่ะเนาะพ่อใหญ่ก็มาใส่มองอย่างสี่ละ ใส่มองพายเรือหาปลานะคะเนาะนี่เนาะ ไปเรื่อยๆนะคะเนาะ นี่ค่ะ ก็หาปลาไปเรื่อยๆนะคะเนาะ เย็นๆก็ ใส่มองไว้แล้วก็มายามมองเฉยๆนะคะไม่ได้ทำอะไรหนักหนานะคะนี่เนาะ เขาเจ้าก็หาปลาไปเรื่อยๆ แต่อีกน้องหนึ่งที่เราไปถ่ายวันนั้นก็จะเป็น หว่านแหนะคะอันนั้นเนาะก็จะหว่านแหเอานะคะเนาะ มันจะเป็นคนใส่มองพายเรือนะคะพ่อใหญ่สาวินกับมีเหือคือกันกับพายเหือจังซี่ล่ะกับบ่เมื่อยดอก พายเรือหาปลานะคะเนาะ แม่น้ำดูรอบก็จะประมาณนี้นะคะแม่น้ำใหญ่แม่น้ำใสมาก น้ำแม่น้ำกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ใสนะคะเนาะ บ่ได้ขุ่นเด้น้ำใสปลากระแซบปลากระมั่นนะคะปลาอูน นะคะเนาะ นี่ นี่คือคนใส่มองนะคะเนาะ เขาเรียกว่าคนดักตาข่ายนะคะเนาะเอาตาข่ายมาดักบ้านภาษาบ้านสาววินก็จะเรียกว่า ดักเอาตาข่ายมาดักเนาะ นี่ก็เลยอันนี้ก็เป็นภาษาอันนั้นก็จะเรียกภาษาไทยก็จะเรียกดักตาข่ายภาษาบ้านๆก็เอิ้นว่ามาใส่มองนะคะเนาะพี่น้องนี่คนมาใส่คนใส่มองนะคะเนาะ นี่ก็เป็นหลักมองทั้งหมดเลยนะคะนี่ ของพ่อใหญ่ก็เป็นคือกันละเป็นลักว่านี่ล่ะ เขาก็ว่าสิสาวินก็ว่าสิไปหาปลาอยู่หน้าว่าสิเอามองไปใส่อยู่ นี่ก็คือคันเบ็ดสาวินนะคะเนาะ <coughs> คันเบ็ดแบบไฮโซนะคะพี่น้อง เอาเสือกเฮ็ดเอาแล้วก็เอาไม้เฮ็ดทำเอานะคะเนาะตั้งไว้ทางพิถีพิถันนะคะคันป่ามันสิติดก็ติดเก่าละ มีคนหาปลา พายเรืออีกแล้ว ไปแล้ว คนพาปลานะคะ ใส่มองดักตาข่ายนะพายเรือ เท่มากนะคะ FC แต่สาวินนะพายบ่เปลี่ยนดอกบริหารนะคะพี่น้องแต่เฮือนนะมีสองลำบ่ได้อยู่เฮือนนะเพราะยายสิหายสาวินอยู่ถ้าสาวินละพายเป็นนะแต่พายบ่เป็นนะพี่น้องนี่มาพายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังไงมาแล้วมาแล้ว
ได้เมื่อปะได้บัตรนี่นะ
จ้าหนูก็จะเมื่อเหมือนกันแหละ พูดรถจอดอยู่ห้องว่าผู้ เดี๋ยวค่อยลงมายามใหม่บ่พี่ อ๋อ แล้วก็ทิ้งไว้นี่เลยเป็นบ่มองพรุ่งนี้เขามายามอีก โอ้ขยันก็ได้ปลาหมดนั่นแหละ ขนาดพ่อไปใส่มือละเทือก็ยังได้กินเด้ อันนี้มันถามว่ามีคนดูมีคนขี้ค้าน สั้นโต๊ดแหงเต็ก
อ๋อมันยังมาหากิน
โอ้มันละหาพี่สางมีแต่หาคอเงินนั่นแล้ว
ตามภาษามันนั่นแหละเนาะ เอา
มีคนพายเรือนะคะ ตามด้วยยกยอนะคะ FC มาดูยกยอดิ ยกยอของนี่เป็นแป่นเป็นตะเฮ็ดเนาะท่านบอก ดูยกยอนะคะนะทำมาจาก อันนี้นะคะไม่ใช่ยกยอของผู้ใหญ่เพราะยกยอผู้ใหญ่อันหกก็นี่อีก ไปยากยากนะทางพยกยอนะคะนี่ ป้าดไปไต่มายางเหล่นนะพี่น้อง บัดทางยกยอพ่อใหญ่ข่อยคือมาหกแท้ นี่ไงตรงนี้ก็ทำได้อีกเจ้าหนึ่ง ส่วนพญาไม่เห็ดยกย่อยินนี่ก็น่าสนะ ไปดูกระชังปลาอีกที่หนึ่งนะคะ FC ดูกระชังปลานะคะ กระชังปลาของใครไม่รู้นะคะนี่ มาดู ของเจ้าไหนไม่รู้นะคะ ตัวนี้เบิ่งพี่น้องปลา กระสังเลี้ยงปลาซีพี่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ นี่นะคะ สุดลูกหูลูกตานะคะ กระสังปลา CP นะคะเนาะ เบิ่งเขาเจ้าใส่เชือกขาวเส้นบักใหญ่เส้นส่ำแขนสาววินนี่ไหม เอาไว้ดึงไว้นะคะ ไม่งั้นมันจะไหลไปกับน้ำ เวลาน้ำมันท่วมนี่มันจะขึ้นไปกับน้ำเลยนะคะ อันนี้เนาะ เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะ นี่กระชังปลานะคะ กระชังปลา CP ค่ะ